ทีปังกโรมังคโล อโนมาทัสสี สิทธัตถา ติสา วิปัสสี สิกขี
วันนี้วันเสาร์ที่หกค่ะ วันเสาร์ที่หกมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ยิ้มอย่างกว้างขวาง เพราะว่าไม่แน่ใจว่าตัวเองแนะนำวันที่ถูกหรือเปล่า วันนี้เป็นวันพระเล็กด้วยค่ะ แรมแปดค่ำเดือนสี่นะคะ หลวงแม่ไปหาหมอมา แล้วว่าไม่คิดว่าเอ๊ะจะกลับมาทันไหมหนอ ได้นิมนต์หลวงพี่ปริปุณณานะคะ ขอให้ท่านได้แสดงธรรมเกี่ยวกับเรื่องว่าทำยังไงที่เราจะอยู่กับความเครียดทำยังไงที่เราจะคลายความเครียด และเราจะอยู่กับความเครียดได้ โดยไม่ให้มัน เอ่อ มันรุกรานเรานักนะคะ อยากจะนิมนต์หลวงพี่ค่ะ วิปริปุณณานะคะ ธรรมปริปุณณาได้พรรษาสองแล้ว เป็นรุ่นห้าหกรูปของเรานะคะ ที่ไปบวชที่พุทธคยานะคะ เอ่อ เดิมท่านเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตร ดอกเตอร์ สุรีรัตน์เชษฐสุมนค่ะ นะ สิรีรัตน์เชษฐสุมนนะคะ แต่ว่าเมื่อเมื่อท่านมาอยู่กับเราอยู่ในสังฆะของเราเนี่ย เราก็ลืมชื่อท่านไปแล้วนะคะ เรียกแต่ว่าหลวงพี่ปริปุณณาเป็นชื่อที่มีความสมบูรณ์ที่สุด เต็ม โดยปริมณฑลโดยรอบเลยค่ะ เต็มเปี่ยมนะคะ เป็นผู้ที่เต็มเปี่ยม พร้อมที่จะเข้ามารับใช้งานพระศาสนาจริงๆ นิมนต์หลวงพี่ค่ะ ติดอันนี้ก่อน
กราบ กราบนมัสการหลวงแม่ภิกษุณีสังฆะเจริญพรญาติโยมค่ะ ก็ เป็นหัวข้อที่น่าจะร่วมสมัยที่สุด โดยเฉพาะในยุคที่ มีสิ่งที่ไม่คาดคิดโควิดเข้ามาทำให้เราเพิ่มความเครียดจากที่เดิมก็เครียดอยู่ปกติอยู่แล้ว หลวงหลวงแม่ก็ได้นิมนต์บอกว่าลองลองพูดเรื่องของการจัดการความเครียดดูซิว่าเป็นอย่างไรทำอย่างไรเราจะมีชีวิตอยู่กับเขาได้โดยปกติสุขหรือจะจัดการอย่างไรให้เบาบาง ทีนี้เราต้องมาดูก่อนว่า ถ้าเราจะจัดการบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราต้องรู้จักเขาก่อน ว่าความเครียดคืออะไร คงจะไม่ต้องบอก เพราะทุกคน ผ่านประสบการณ์เครียดมาหมดเลย เอาตั้งแต่เด็กๆก็ได้ กลัวไม่ตื่นไปสอบ กลัวสอบตก แค่นี้ก็เป็นตัวอย่างแล้วว่าตั้งแต่เด็กนี่เราเครียดมาตลอดเลย พอเรียนจบกลัวไม่มีงานทำเครียดอีก อ่า มีครอบครัวเครียดอีก ก็เลยเป็นวงจรที่ที่ วนวกวนอยู่ในความเครียด ทีนี้ความเครียดเนี่ยคนทั่วไปมักจะคิดว่าเป็นเรื่องที่ ไม่พึงประสงค์เจ้าค่ะหลวงแม่ แต่จริงๆนี่ความเครียดมันมีสองระดับนะ ถ้าระดับที่มากจนเกินไปเนี่ยไม่พึงประสงค์แน่นอนต้องเข้าไปจัดการ แต่ถ้าเครียดในระดับต่ำๆเนี่ยกลับดีที่ว่าเป็นพลังผลักดันให้เราจัดการ การงานที่ควรจะต้องจัดทำให้สำเร็จลุล่วง เพราะฉะนั้นความเครียดต่ำๆที่ให้ผลเชิงบวกเนี่ยเราไม่ต้องเข้าไปจัดการ มีไว้บ้างก็ไม่เป็นไร แต่ความ
หลวงพี่ไอ้เครียดที่ว่าพอดีเนี่ยนะคะก็คือความรู้สึก alert ตื่นตัวพร้อมที่จะรับศึกประมาณนั้นไหม
ประมาณว่า
ความรู้สึกประมาณนั้นไหมคะ
เรามีงานที่ต้องทำให้เสร็จ ถ้าเราไม่เครียดเลยเราก็จะเรื่อยเจ้ยเฉื่อยแฉะ
เฉื่อยแฉะไป
แล้วเราก็ ไม่ productive งานที่นั้นก็ไม่เสร็จ แต่ถ้ามีความรู้สึกว่า มันเป็นงานที่เราต้องทำนะ ต้องทำให้เสร็จนะ
มีความตื่นตัวมีความรู้สึกว่าต้องทำมีความรับผิดชอบประมาณนี้
มันก็จะมีความตื่นตัวขึ้นมาว่าเราจะต้องทำ ก็อันนี้ก็เป็นฝ่ายที่ให้ให้ผลในทางบวก แต่ส่วนใหญ่พวกเราจะคุ้นชินกับความเครียดที่ให้ผลในทางลบ ก็คือ คนทำไมจึงเครียด ลูกว่ามีผลอย่างมากเลยว่า เครียดเนี่ยให้สังเกตง่ายๆ บางคนไม่รู้ตัวว่าเองคิดว่าเครียด ลูกใช้คำว่าเครียดหลบในใช่ค่ะ บางคนเครียดแล้วแสดงออกข้างนอก ดูง่ายๆ พวกที่บ่นเยอะๆ บ่นตลอดเวลา เช่น แม่บ่นลูก
หลวงหลวงพี่ไม่ได้พูดถึงหลวงแม่ใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่ค่ะ
<laughs>
<laughs> ลูกไม่ได้พูดว่าหลวงแม่ ลูกพูดว่าแม่บ่นลูก
ค่ะ
ซึ่งเป็นธรรมดาทุกบ้านเลย ยกเว้นแต่บ้านนั้นลูกบ่นแม่ ตอนนี้แม่เครียดแล้ว ก็จะเห็นง่ายๆว่านี่เป็นเครียดแล้วแสดงออก แต่เจ้าตัวอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ ก็บ่นไปเรื่อย คนรอบข้างก็เครียดตามเจ้าค่ะ <laughs> ทีนี้อีกนี่อีกพวกหนึ่ง เครียดหลบใน ก็คือเครียดแล้วก็ไม่แสดงออก ไม่พูด เก็บไว้ กดไว้ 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 เป็นระเบิดเวลาเจ้าค่ะ พอถึงจุดที่เขาไม่ทนแต่แรงที่จะกดต่อไป เขาก็จะระเบิดออกมา เพราะฉะนั้นอย่าให้เป็นทั้งสองฝั่งที่นั่นเลย เพราะฉะนั้นคนเราทั่วๆไปเนี่ยมีความเครียดอยู่ระดับปกติ ปกติเจ้าค่ะ ทีนี้เราต้องถามว่าแล้วมันมาจากไหนความเครียด ถ้าสืบสาวราวเรื่องไปดีๆแล้วเนี่ย มันมาจากใจเนี่ยนะเจ้าค่ะหลวงแม่ คือ ความไม่ได้ดั่งใจ เออจริงหรือเปล่า ใจใครล่ะ มันก็ใจฉันนี่แหละ ไม่ได้ดั่งใจตั้งแต่ไหน นู่นเลยคนโน้นก็ไม่ได้ดั่งใจ คนนี้ก็ไม่ได้ดั่งใจ คนนี้ก็ไม่ได้ดั่งใจ ลืมไปว่าตัวเองยังไม่ได้ดั่งใจตัวเองเลยจะไปคาดหวังให้คนอื่นได้ดั่งใจตัวเองได้ยังไงมันจึงเกิดช่องว่างของความอยากให้เขาเป็นดั่งใจเราแต่สิ่งที่ตอบโจทย์กลับมามันไม่ใช่ ความเครียดก็จะเป็นสิ่งที่จะตามมา เพราะฉะนั้น คนประเภทนี้ก็จะเครียดอยู่ตลอดเวลาเพราะ มีความไม่ได้ดั่งใจสูง ทีนี้ถ้าหันมามองดูว่า เวลาที่คนเครียดแล้วเนี่ยมันก็เป็นวงจรลูกใช้คำว่าวงจรอาจจะชัดเจน คนพอเครียดปุ๊บ เป็นจุดเริ่มต้นของความทุกข์ใช่ไหมเจ้าคะ คนเครียดนี่มันต้องทุกข์นะหลวงแม่ ยิ่งเครียดมากก็ยิ่งทุกข์มากยิ่งทุกข์มากก็ยิ่งคิดมากยิ่งคิดมากก็ยิ่งเครียดมากเขาเรียกวงจรอุบาทหรือเปล่าก็ไม่รู้เราจะตัดวงจรนี้ได้อย่างไร ก็หลายคนก็บอกว่า มีวิธีคิดว่าเออนะเราจะต้องตัดด้วยการหลีกเลี่ยง อะไรที่ทำให้เครียดเราก็หลบซะ อ่าเราเจอคนนี้เครียดเอาหลบ เจองานตรงนี้เครียดหลบเจอผู้ร่วมงานเครียดหลบเจอเจ้านายหลบ ถามว่าจะหลบไปได้กี่น้ำ
มันมันใช่วิธีการแก้ปัญหาหรือเปล่า
มันใช่วิธีการแก้ปัญหาไหมก็คือวิธีหลีกเลี่ยง กับสองมีพวกหนึ่งมีกลไกในการปรับตัว สู้เผชิญหน้าเจ้าค่ะ จะหลบได้ไหมอาจจะสอบพรุ่งนี้ลองไม่ไปสอบดูสิตกแน่นอนไม่ผ่าน เจ้านายจะหลีกเลี่ยงได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเขาก็เรียกไปสั่งงานหลบหน้ายังไงก็ไม่พ้นใช่ไหมคะเออเพราะฉะนั้นเผชิญหน้าด้วยความรู้สึกที่เป็นบวก คือเขาไม่ได้เป็นลบอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมบางทีเจ้านายเขาก็ถูกต้องนะที่เขาตำหนิเราบางที เออเราก็ผิดจริงๆนะหรือบางครั้งเราถูกเนี่ยแต่เขาไม่ถูกมันก็สลับกันก็มีเราก็จะรู้ว่ามันก็เป็นธรรมดา เข้าสู่หมวดความเป็นธรรมดา แต่ทีนี้ความไม่ดังใจที่มันเกิดขึ้นเนี่ยในทางพุทธศาสนาลูกจะวกเข้ามา แล้ววิทยาศาสตร์เนี่ย มาเจอทีหลัง ท่านก็บอกว่า เราเนี่ยไม่ได้ดั่งใจไม่สมอยากอยากทางไหน ที่มีอยู่แล้วก็คือนี่เลย ตาหูจมูกลิ้นกายใจ มองไปเจอไม่ชอบใจ ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างหูได้ยินถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างจมูก ลิ้นกาย ท้ายที่สุดมันมารวมอยู่ที่ใจเนี่ยว่ามันจะได้ดั่งใจหรือไม่ได้ดั่งใจ ถ้าได้ดั่งใจก็มีความสุข ก็ไม่ไม่เครียดชั่วคราวลูกใช้คำว่าไม่เครียดชั่วคราวแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถามว่าความได้ดั่งใจความไม่ได้ดั่งใจอันไหนมันเยอะกว่ากันใช่ปะ ส่วนใหญ่จะไม่ได้ดั่งใจนะเจ้าค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความเครียดหรือความทุกข์ที่ไม่จำเป็นในชีวิตนอกจาก ที่จะต้องมาแก่มาเจ็บมาตายเนี่ยมันก็น่าจะเครียดทุกข์พอแล้วก็ไปเอา ความเครียดอะไรต่างๆเนี่ยมาทับถมจิตตัวเองเข้าไปอีก พระพุทธเจ้าก็ชี้เห็นแล้วเนี่ยมีนะตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของข้างในใช่ไหม รูปรสกลิ่นเสียง สัมผัสข้างนอก หรือว่าการสัมผัสกับธรรมารมณ์เป็นของข้างนอกที่จรมาใช่ไหม และที่มันเกิดปัญหาก็คือถ้ามันต่างคนต่างอยู่ไม่เกิดปัญหานะเจ้าคะ ตาหูจมูกลิ้นกายเขาอยู่เฉยๆเขาก็ไม่เป็นไรนะเจ้าคะเขาก็มีท่าดีรู้ตามประตูเขา รูปเขาก็อยู่ส่วนของเขาเนี่ยค่ะรูปรสกลิ่นเสียง มันจะเกิดปัญหาตอนที่มันเกิดปฏิกิริยากันมันมากระทบกันเจ้าค่ะ วิทยาศาสตร์มารู้ทีหลังเจ้าค่ะเขาบอกว่าเนี่ย internal world ตรงไหมเจ้าคะอายตนะภายในเป็นโลกหนึ่งเป็นโลกข้างใน รูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมเป็น external world เป็น โลกภายนอก ต่างโลกต่างอยู่ไม่มีปัญหาไม่เครียด แต่เมื่อสองโลกนี้กระทบกันเมื่อไหร่ปุ๊บ เครียด ถ้ามีความไม่ได้ดั่งใจของเราเข้าไปแทรกแซง พอจะเห็นแล้วใช่ไหมเจ้าคะว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเพราะฉะนั้น ไม่น่าเชื่อว่าเขามีงานวิจัยบอกว่า นักบวชในพุทธศาสนาเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเครียดต่ำเหตุที่มีความเครียดต่ำเพราะหนึ่งในวัตรปฏิบัติของนักบวชก็คือการทำสมาธิ ตอนนี้ โลกตะวันตกสนใจหันมาทำสมาธิแม้กระทั่งในกองทัพ ของสหรัฐก็มี หันมาทำสมาธิ การทำสมาธิเป็นการที่เราจัดการกับความเครียด ในรูปแบบหนึ่ง แต่เป็นการจัดการได้เพียงชั่วคราวนะเจ้าค่ะหลวงแม่ในระหว่างที่อยู่ในสมาธิก็คือ เรารู้อยู่เพียงสิ่งเดียว ถ้ารู้อยู่กับลมหายใจ เราก็ไม่ไปรู้อื่นก็คือเราไม่เผลอไปคิดเรื่องในอดีตแล้วก็มาเครียดไม่เผลอไปคิดเรื่องในอนาคตแล้วก็มาเครียด อันนึงมันผ่านไปแล้วแก้ไขอะไรก็ไม่ได้อีกอันนึงยังมาไม่ถึงเครียดล่วงหน้าไปแล้วขาดทุน เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้อยู่กับลมหายใจในปัจจุบัน ตราบใดที่ไม่ซัดสาย ความคิดเข้าแทรกไม่ได้ความเครียดไม่เข้าความทุกข์ไม่เข้าทุกข์เข้ามาไม่ได้เลย แต่ นี่เป็นเพียงการ ข่มเอาไว้ด้วยสมาธิ หลายครั้งที่ คุณสามีบอกว่าคุณภรรยาไปวัดไปทำสมาธิกลับมา กลับมาถึงบ้านปี๊ดประหลอดแตกยิ่งกว่าเดิมสามีก็ตกใจไปปฏิบัติอะไรมา นี่คือการข่มเอาไว้ที่ท่านว่าหินทับหญ้าก็เป็นอย่างนี้
หินทับหญ้า
หินทับหญ้าเป็นการข่มไว้ได้ชั่วคราวแต่มันก็เป็นที่พักดีกว่าไม่ไม่มีการพักเลยในชีวิตนี้ไม่เคยพักเลยเครียดตลอด ทีนี้มันจะมีอีกวิธีหนึ่ง ที่ในพุทธศาสนาจะสอนเอาไว้ เป็นการดับความเครียดแบบเด็ดขาด ดับสนิทเลยเจ้าค่ะ ก็ต้องเจริญให้เห็นปัญญาตามความเป็นจริง ว่าแท้ที่จริงแล้วที่มานั่งเครียดเนี่ยมีตัวอยู่หรือเปล่า ถึงบางอ้อหรือยังเจ้าค่ะเพราะมันมีเรามีเรามันจึงมีเขามันมีเขามันจึงมีของเรา มันจึงเขาไม่ได้ดั่งใจเรา เราก็ไม่ได้ดั่งใจเขา แต่ถ้าเราพิจารณาดูดีๆแล้วถ้าเราเห็นถูกตามพระพุทธเจ้าบอกตั้งแต่แรกแล้วว่า พิจารณาดีๆกายที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย ประกอบด้วยแค่ธาตุสี่ไม่ใช่หรือ แต่เราไปฉวยเอามาใช่ไหมจิตที่ไม่ฉลาดเนี่ยก็ไปฉวยเอามาเป็นของเราซะแล้ว เพราะฉะนั้นเวลามีอะไรกระทบ ธาตุเขาไม่รู้เรื่องนะเจ้าค่ะหลวงแม่ ดินเขาอยู่ส่วนดินน้ำเขาอยู่ส่วนน้ำไฟเขาอยู่ส่วนไฟลมเขาอยู่ส่วนลม แต่มันมีผู้หลงที่เข้ามายึดเอาเนี่ย ไปรับเอามา พอรับกระทบเข้ามาเป็นอย่างไรเจ้าคะ เขาบ่นลอยลมมาอาจจะไม่ได้ว่าเราก็ได้นะ เจ้าตัวเครียดล่วงหน้าไปแล้ว อันนี้ก็ขาดทุนชีวิตแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเห็นความความจริงบ่อยๆแล้วจริงๆเสียงที่ลอยลมมาเนี่ย มันก็เป็นแค่ดูดีๆนะ ธาตุลมที่มันกระทบ ตามกระพุ้งแก้มตามปากและแต่คำพูด แล้วก็วิ่งผ่านช่องว่างในอากาศออกมาแล้วก็ไปเข้าหูอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าไม่เกิดการรับเอาสาระในเสียงไปแปลผล ไปปรุงแต่งขึ้นมา เสียงเขาดับตั้งแต่ต้นเสียงตั้งแต่นานแล้ว ถ้าเราเห็นทันอย่างนี้ อย่างไรเสียความทุกข์นั้นก็จะเข้ามาที่เราไม่ได้เลย ปัญหาคือไม่ดับ จึงมีเหตุที่ว่า เอาหูไปแบกปากเขาไว้ทำไม เอาหูเราเนี่ยค่ะไปแบกปากเขาไว้ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ตามความเป็นจริงฝึกดูบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆเห็นบ่อยๆความจริงเขาก็จะปรากฏให้เราดูเองโดยที่เราไม่ต้องดูเลย พอไปถึงที่เราดูได้เป็นอัตโนมัติแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นเพียงอะไรที่มัน จรไปจรมาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไปไม่ต้องไปใช้สมาธิตามข่มด้วยก็รู้ไปตามจริงนั่นแหละ ก็เท่านั้นเองเจ้าค่ะ นี่คือสิ่งที่พุทธศาสนาทิ้งไว้ให้มนุษย์ ที่จะจัดการกับความเครียด ที่ถ้ามากๆก็จะกลายเป็นความทุกข์ทุกข์มากๆก็จะกลายเป็นภัย ภัยมากๆก็คือเป็นภัยในสังสารวัฏ มาเวียนเกิดเวียนตายมาทุกข์อย่างนี้อีกมาเครียดอีก ลูกจึงคิดว่าการจัดการกับความเครียดนี้ พุทธศาสนาเนี่ยสอนถึงขั้นเด็ดขาด แต่ความรู้ทางโลกเนี่ยสอนประมาณว่า หลบเลี่ยง ไปทำงานอดิเรกไป ไปเที่ยวไปกินย้ายจิตไปโน่นไปนี่มานั่นแม้กระทั่งพยายาม สอนว่าเราก็แก้ปัญหา อ้าวเราเครียดใช่ไหมทุกคนไม่ได้ดั่งใจเรา พยายามจะไปเปลี่ยนคนอื่นยาก เพราะฉะนั้นก็กลับมาเปลี่ยนตัวเอง ง่ายกว่าเปลี่ยนคนเดียว ก็เปลี่ยนไม่ได้อีกก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้นไปไม่ได้อีกท้ายที่สุดก็ย้ายสิ่งแวดล้อมไป จึงไม่แปลกใจว่าทำไมคนจึงเกิดการโยกย้าย นั่นคือการกำจัดปัญหาที่นำมาซึ่งความเครียดของเขาแล้วเขาก็ต้องแก้
อย่าไปไปแก้ที่ข้างนอก
ไปแก้ที่ข้างนอกใช่ไหมแก้ยังไงก็ไม่จบ แก้ที่ข้างใน เห็นตามความเป็นจริง เจริญวิปัสสนาเห็นไตรลักษณ์ ของสิ่งที่เป็นกายใจเรากายใจเขาที่เราลุ่มหลงอยู่เนี่ย พอรู้ตามความจริงเขาก็จบลงแค่นั้นเองเจ้าค่ะก็ขอ ประมาณเจ้าค่ะ
หลวงพี่ พูดให้เราได้เห็นภาพนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลถ้าเราไม่ได้มาฝึกไม่ได้มีเวลาปลีกเวลาออกมาแล้วได้ฝึกจริงๆที่จะทำความเข้าใจอย่างที่หลวงพี่พูดเพราะฉะนั้นในเรื่องการเข้าเงียบห้าวันจึงเป็นเรื่องจำเป็นเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าถ้าเราอยู่ในโลกภายนอกมีความเครียดตลอดเวลาคุ้นกับความเครียดตลอดเวลาแล้วอยู่ดีๆจะให้ย้ายย้ายฐานเข้ามาพิจารณา external world นะคะนั่นเป็นเพียงอายตนะภายนอกนี่เป็นเพียงอายตนะภายในที่จะเข้ามาสู่การปฏิบัติจริงๆมันไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ทันทีนะคะจึงจำเป็นต้องเข้ามาฝึกตัวเองด้วยด้วยเหตุนี้นะคะเราจึงมีการเข้าเงียบห้าวันอาทิตย์แรกของเดือนขี้ค่ะสำหรับท่านที่สนใจนะคะสามารถที่จะสมัครเข้ามาร่วมกับรายการของเราได้และหลวงแม่คิดว่า ความทุกข์ก็ดีความเครียดซึ่งเป็นอาการหนึ่งของการแสดงออกของเรื่องความทุกข์ก็ดีล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เราจัดการได้ทั้งสิ้นถ้าเราต้องการจะจัดการนะคะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลท่านพ้นทุกข์ลำพังตัวท่านเองไม่พอจิตใจของท่านมหาศาลยิ่งใหญ่นักท่านจึงบอกทางให้เรานะคะให้เราสามารถจะพ้นทุกข์ด้วยศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่วิเศษตรงที่ว่าความจริงนี้เป็นสิ่งที่สามารถจะเข้าถึงได้ทุกคนไม่ได้จำกัดเฉพาะพระพุทธเจ้าไม่ได้จำกัดเฉพาะพระไม่ได้จำกัดเฉพาะพระผู้ชายหรือพระผู้หญิงญาติโยมทั้งหลายนะคะอย่าไปคิดว่าโอ้เรายังเป็นฆราวาสอยู่ยังอยู่ห่างไกลนะนู่นน่ะเราจะรอไปไปนิพพานในสมัยของของพระศรีอริยเมตไตรเอาในชาตินี้เลยเอาในชาตินี้เลยขอให้ตั้งใจที่จะเพียรพยายามปฏิบัติจริงๆนะคะเรามาช่วยกันทำคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ปรากฏจริงในปัจจุบันชาติเรามาช่วยกันแสดงให้เห็นว่าคำสอนของศาสนาพุทธนั้นเป็นจริงและมันจะเป็นจริง ในชาตินี้ในชาตินี้นะคะนี่คือความรับผิดชอบของเราทุกๆคนค่ะเริ่มต้นตั้งแต่ทำอย่างไรที่เราจะลดทอนความเครียดของเราทำอย่างไรที่เราจะรู้จัก จำกัดพื้นที่ในการยึดมั่นถือมั่นของเรานะคะไม่ให้มันลามปามไปควบคุมคนอื่นด้วยความพยายามที่จะควบคุมคนอื่นมากแค่ไหนความเครียดมันก็มีมากแค่นั้นเพราะว่านั่นเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถจะทำได้จริงๆนะคะคิดพิจารณาตามที่หลวงพี่พูดนะคะยิ่งทำให้เห็นถึงความสำคัญว่าเราจะต้องมาฝึกกันเราจะต้องมาฝึกกันห้าวันมันเป็นไปไม่ได้นะลางานไม่ได้นะคะ เอ่อถ้างั้นเราก็ทุกข์ต่อไปถ้างั้นเราก็เครียดต่อไปนะคะโอกาสมีโอกาสเปิดอยู่นะคะเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์และอาจจะขอลางานอีกสักสองวัน ช่วงนี้เป็นช่วงที่หลายคนตกงานประเสริฐนักมาเข้ามาเข้าหลักสูตรของการที่เราจะรู้จักตัวเองค่ะการเข้าเงียบไม่ใช่อะไรอื่นเลยคือการเปิดพื้นที่ให้ตัวเราเองได้รู้จักตัวเราเองเพื่อว่าเราจะได้สร้าง พื้นที่ที่เราจะมีความสุขมากขึ้นใครไม่อยากจะมีความสุขทุกคนอยากจะมีความสุขทุกคนอยากจะเข้าถึงความจริงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ได้แสดงไว้ให้ให้ปรากฏแล้วนะคะเรามาเป็นชาวพุทธที่ดีนะคะที่จะเดินตามมรรควิถีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้เปิดหนทางให้กับเราค่ะขอโมทนาญาติโยมทุกๆคนขอขอบคุณหลวงพี่ปริปุณณาเป็นพิเศษค่ะสาธุค่ะ
ทีปังกโรมังคโลอโนมาทัสสี สิทธัตถา ติสา วิปัสสี สิกขี โคตมะ เมตตายา